เปิดตัวสกายไดซูซาโนโอะอิทาจิ ไหนมันเป็นยังไง นี่มีอีกาบินมาแล้วก็แปลงร่างกลายเป็นซูซาโนโอะสีส้ม ตัวเบ้อเริ่ม เอ้า แค่นี้เหรอ ออกมาแวบเดียวหายไปซะแล้ว ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง หมุน8ที่การันตีกินเกลือ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับตู้สุ่มสามัญประจำ freefire นะฮะ รอบนี้ก็เป็นสกายไดนะครับ เป็นท่าทางที่จะเอาไว้ใช้ตอนโดดร่มลงเครื่องนั่นแหละ มันเป็นตัวซูซาโนโอะของอิตาจินะครับ ตัวที่อยู่ในเรื่องนารูโตะนะฮะ เผื่อใครไม่รู้ตอนนี้เขามี collab นารูโตะ X freefire ตอนที่ 2 อยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผ่านไปแล้ว ช่วงนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งของรางวัลวันนี้ก็เป็นสกายไดนั่นเอง อยู่ในตู้ 8 ทีนะฮะ ตู้สุ่มสามัญประจำเกม ซึ่งรอบนี้ก็คงไม่ต้องลุ้นอะไรละมั้ง ผมว่าก็น่าจะล้างเหมือนเดิม เพราะว่ามันมีของแค่ชิ้นเดียวนะครับ ลุยเลยละกันนะครับ เลือกของไม่ต้องการ 2 ชิ้นไป แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็กดยืนยันไป ภาพที่ 1 มาฮะ 9 เพชรจะมีอยู่จริงหรือเปล่า มา นั่นไงเรียบร้อยโทเค็นเนี่ยมีอยู่จริง ต่อไป 19 แล้วก็ 49 99 199 349 เฮ้ย มาแล้วสกายได ซูซาโนโอะอิทาจิที่ข้ารอคอย เฮ้ย วันนี้ไม่ต้องล้างเฉย แปลกๆนะเนี่ย แปลกๆมากๆ กดไป 6 ครั้งเองนะครับ เหลืออีกตั้ง 2 สงสัยวันนี้ต้องเปลี่ยนชื่อตอนเป็นหมุน 6 ทีการันตีไม่ล้าง สำหรับสกายไดก็เป็นท่าที่เอาไว้ใช้ตอนโดดร่มลงมานั่นแหละนะครับ จะแสดงผลแค่ตอนเราอยู่บนฟ้าเท่านั้น ซึ่งรอบนี้เหมือนเป็นการอัญเชิญซูซาโนโอะออกมา แต่ถ้าเป็น collab คราวที่แล้วอ่ะ มันจะเป็นการขี่ก้าวห่างนะครับ ถ้าเทียบเรื่องความเด่น คราวที่แล้วเด่นกว่า แต่ว่ารอบนี้ผมว่ามันจะคล้ายๆกับไอ้สกายไดเทพเดินเหยียบฟ้ามากกว่านะฮะ คือเน้นโชว์ตัวเราไง แล้วก็อาจจะมีอัญเชิญคาถาซูซาโนโอะออกมาแวบหนึ่งอะไรอย่างนี้ สรุปราคาวันนี้ก็ไม่ต้องล้างนะครับ โดนไป 724 เพชร หรือประมาณ 200 บาท ถือว่าราคาถูกกว่าตู้ก่อนๆนะครับ และคุณผู้ชมมีใครสุ่มล้างตู้กันไหมฮะ ใครล้างไม่ล้างก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับ นี่วันนี้ผมแต่งตัวเป็นโอบิโตะด้วยนะครับ มาดูกันว่าซูซาโนโอะของเราจะโผล่มาแบบไหน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ แต่ว่าไอ้ม่วงๆเมื่อกี้ไม่ใช่นะฮะ อันนั้นมันเป็นเครื่องบินซูซาโนโอะ ส่วนของเรานี่มาแล้วเปิดตัวกันด้วย ฝูงอีกา ข้าก็คืออีกาพญายม ที่จะนำความตายมาสู่เจ้ายังไงล่ะ <laughs> เสร็จแล้วยังไงต่อเอ้ยนี่มาแล้วซูซาโนโอะร่างส้มในตำนาน มือซ้ายเป็นกระจกยาตะสะท้อนการโจมตีได้ทุกรูปแบบ มือขวาดาบโทสุกะผนึกได้ทุกสิ่งที่สัมผัสนี่ ชี้ไปที่เป้าหมายพร้อมพุ่งชนแล้วก็พุ่งกันไปเลยว้า เสร็จแล้วก็คืนล่างเป็นอิทาจิผู้กำลังไล่คาถามีอีกาพาบินวนนี่
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เป็นไงมีลูกเล่นนะฮะทั้งอีกาทั้งท่าร่างต้นแล้วก็ทั้งซูซาโนโอะนะครับแต่เสียดายที่มันออกมาแป๊บเดียวเองอ่ะซูซาโนโอะ เฮ้ย ใคร แกเป็นใคร ลงมาทำอะไรหึ เฮ้ยมีเสียง ได้หมดถ้าสดชื่น ระวังลื่นถ้าสดจัด
Double kill. Triple kill.
มาเป็นฝูงเลยนี่หว่าแม่คิดว่ามาคนเดียว และโอบิโตะมากับจิระยะได้ไงเนี่ย <laughs> จริงๆสองคนนี้อยู่คนละฝั่งใช่ไหมแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกดินน้ำมัน นี่เดี๋ยววันนี้เราเล่นเป็น AC80 อีกดีกว่านะครับช่วงนี้รู้สึกกำลังติดนะมันยิงแรงเกิน ปืนโหดอันดับหนึ่งในแพทนี้นะครับ จัดให้หน่อยเจ้200ผมเหมา ใครอ่ะ มีคนหนึ่งฝั่งตรงข้ามไม่รู้ใครเหมือนกัน เฮ้ยกระสุนไม่มีนี่หว่าท่านอาจารย์จิระยะขอเบิกกระสุนหน่อย โอบิโตะขอเบิกกระสุน เบิกเสร็จยิงล่วงเลยเป็นไง
Quadra kill.
ไม่รู้จักกระสุนนินจาซะแล้วปลุกเสกโดยอาจารย์จิระยะ นี่ไงเม็ดเดียวล่วง ปืนนี้บอกเลยโคตรแรงนะครับ คือแรงขนาดนี้ผมว่าเราไม่ต้องไปเล่นพวก SVD แล้วนะ AC80 มันรัวกว่ามากนะฮะ
Dominating.
แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องยิงให้ครบ2นัดขึ้นไปนัดแรกไม่เป็นไรแต่นัดต่อไปเนี่ยล่วงแน่นอน ใครยังไม่ได้ดูรีวิวแบบเต็มๆก็ไปดูได้จากคลิปที่แล้วนะฮะกดที่ตัว i มุมขวาบนจอนี้ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปเอาเครื่องรางแสงอุตสามาใส่เล่นกันนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับ AirDrop อยู่ในแผนที่นะเอ้ยมีคนเก็บอยู่นี่หว่าหลอดมันโหลด ใครบังอาจมาแย่งเครื่องรางของข้า รอแป๊บหนึ่งไอ้น้องพี่กำลังแว้น แสงอุตสากำลังแว้นรถจี๊ปไปด้วยความเร็วสูง เจ้าบังอาจมาแย่งเครื่องรางข้าอย่างนั้นเหรอ นี่แน่จัดไป 3 เม็ดล่วง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ออกมา วิ่งเฉย ทำไมไม่มาชุบเพื่อนล่ะเนี่ย เพื่อนนอนอยู่ไม่เห็นหรือ เจ้านี่ช่างไม่รักนินจาพวกพ้องเลย เจ้าวิ่งอย่างเดียวเลย เก็บไปยัง เอาพลังมานี่ เฮ้ย นี่ไง วิชาน้ำคิซเมะ อันนี้เป็น skill ติดตัวนะครับ เวลายิงเนี่ยมันจะแบบ เหมือนมีน้ำออกมาทำ damage เพิ่มเติม เดี๋ยวรอดู หาเหยื่อก่อน
Okay.
เมื่อกี้มันมีเหยื่อที่ยิงเรา มันอยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะเพื่อนไอ้แก๊งเมื่อกี้
คาถาน้ำวิชากระสุนฉลามวารี
วิชากระสุนฉลามวาลี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คาถาน้ำวิชากระสุนฉลามวารี
แม่ไม่ออกมาให้ยิง เล่นเหลี่ยมซะด้วย เวลายิงมันจะติด auto เองนะฮะคาถาน้ำ เฮ้ย เสียง ฝั่งนู้นจริง
คาถาน้ำวิชากระสุนฉลามวารี
คาถาน้ำวิชากระสุนฉลามวาลี ปาดาวกระจายอะจ้อ นี่เป็นไงขออนุญาตแอคไปหนึ่งที เป็นท่าที่เหมาะสำหรับสายยิงนะฮะยิงแล้วมันก็จะมีคาถาน้ำออกอัตโนมัติ เขาบอกว่าเมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะ cooldown นะคาถามันจะออก ก็แปลว่าถ้าเราไม่ได้กดใช้ skill เนี่ย มันก็จะมีคาถาน้ำเนี่ยออกไปตอนเรายิงนะฮะแต่ถ้าเกิดเรากดใช้ skill แล้วรอ cooldown อยู่อะไรอย่างเงี้ยคาถาน้ำมันน่าจะไม่ออกนะผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ในเดือนนี้มียอดรับชมจากผู้ติดตาม 48.5% นะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง 51.5% เลยนะฮะเพราะฉะนั้นดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆและผมจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆด้วยนะครับ ไปหาคนแว้นกันดีกว่านะท่านอาจารย์ข้าจะพาท่านแว้นมอไซค์ จะรั่วนะจิระยะซ้อนมอไซค์ซิ่งอิเตจิพาแว้น เอ้ยไม่ใช่อิเตจิวันนี้เราเป็นโอบิโตะ มีหลายตัวเหลือเกิน เฮ้ยนู่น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  หลังบ้านตัวหนึ่งท่านจาน
Okay.
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
รอ ปืนเราต้องรอไกลๆรอดักรอดัก
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
วิชากระสุนฉลามวาลี3 เม็ดล่วงพอน้อง ปืนเราก็แรงเกินซะด้วยสิ ยิงใครก็ล่วงหมดอะวันนี้
ขอของหน่อย
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
คาถาน้ำรู้จักหรือเปล่า เข้ามาชาร์จอย่างนี้
วิชากระสุนฉลามวารี
3 เม็ดพอน้อง ในบ้านตัวหนึ่ง พี่มาแล้วน้อง
วิชากระสุนฉลามวารี
วิชากระสุนฉลามวาลี เป็นไงล่ะยิงแล้วมีน้ำออกเห็นน้ำกระชอกกันเลยทีเดียว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
และใครเขามากดหน้างง โหนมาอย่างนี้ โหนมาอย่างนี้ก็เต็มเบ้าดิครับ คาถาน้ำของเราก็ยิงแรงไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยเล่นร่วมกับ AC80 นี่3 เม็ดน่าจะล่วงทุกตัวนะ ไอ้ อุ้ย ว้าเกิดใหม่ได้ นี่เจ้ารู้จักซูซาโนโอะน้อยไป ข้าไม่มีวันตายเกิดใหม่ได้1 ครั้ง จะบอกเกิดใหม่ตลอดก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเกิดได้ครั้งเดียว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ข้ามาแล้วรอแป๊บหนึ่งพี่น้องขอฟาร์มปืนใหม่ก่อน วูบแบบไม่รู้ตัว ไปอย่างหงลงอย่างแมวแล้วนะเมื่อกี้ และข้างบนเยอะด้วยไงประเด็น เบาๆไอ้น้องพี่ยังไม่พร้อม ไอ้แกงข้างบนที่ยิงผมเมื่อกี้ อุ้ย thank you ท่านอาจารย์เอาของมาเสิร์ฟขอซื้อ AC80 ก่อน จัดมาหน่อยเจ๊ก็บอกเมื่อกี้ยิงไม่ค่อยดี ขอก็บอกยิงดีๆหน่อย แม่ใครเขาขยันปล่อยโฮมเมอร์จังผมเลยยังเกลียดเลยมันโดนล็อกเป้านะฮะระวังนะ รอบบ้านเราเต็มบนเนินก็มี นู่น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไปโดดใหม่ไม่ต้องเล่น เฮ้ยใครแว้นรถ เด็กแว้นมาท่านอาจารย์ขออนุญาตถอย ล่วงล่วงล่วงโกโกวาล่วงหนึ่ง โอบิโตะยิงโกโกวาโคตรตึง คนละเกมเดียวกัน มามามาท่านอาจารย์ มาต้องเข้าวงแล้ว แม่โฮเมอร์นี่ล็อกไม่เลิกยังเกลียดเฮ้ย หลังเข้า ถอยแป๊บนะอ้อมก่อนเข้าตรงๆไม่ได้เขาดักอยู่
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
วิชากระสุนฉลามวาลี
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนเต็มๆไป ขอ2 เม็ดพอ2 เม็ดนี้ก็ต้องหยุดพันยาแล้วส่วนเม็ดที่3นี่แถมให้เฮ้ย ปืนไรโคตรแรง
ฉลามวารี
Killing spree. Wipe out.
ไปเลยโดดใหม่ไม่ต้องเล่น ไอ้แก๊งขอบวงนี่มันตึงดีจริงๆอันนี้ผมอยู่ในแรงแดงนะครับแรงไม่แดงไม่มีแรงเดินช่วงต้นเกมมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้ท้ายเกมเนี่ยของเขาฟูแล้วอ่ะมันจะเหลือแต่ตัวตึงๆมาไล่ยิงกันแต่ว่าของเราก็ฟูเหมือนกัน วันนี้ปืนเราเอาสุด เฮ้ย
วิชากระสุนฉลามวารี
skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยแจ็คกี้ หน้า
วิชากระสุนฉลามวารี
เยอะเยอะ
Killing spree.
ซ้ำได้ซ้ำ
วิชากระสุนฉลามวารี
หลังหินหลังหิน
Killing spree.
ตรงต้นไม้เขาถอย ไปไหนเล่า
Wipe out.
หมดตี โอ้โหช็อตนี้กดเหรียญกันรัวๆ ขอบคุณยอด donate ทุกเหรียญด้วยนะฮะที่ส่งเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปกดตู้โกเล่น คือเวลาคนเขากดเหรียญให้เราเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เขาเสียเหรียญไหม เสียใช่ไหมคือเอาเหรียญในตัวเนี่ยกดส่งมาให้เราใช่ไหมครับ น่าจะใช่นะครั้งละ50
Okay.
แต่เอาจริงเหรียญมันหาง่ายนะครับแป๊บเดียวก็ได้ละ50เหรียญ คนละ3เม็ดพอน้อง วิชากระสุนฉลามวาลี
Killing spree. Killing spree.
ไม่ต้องตั้งไอวอลมันเอาไม่อยู่หรอก
ขอของหน่อย
เอา โดดหนีซะงั้น แม่ยิงมันดีจริงผมว่าคอมโบนี้ใช้ได้เลยนะฮะ AC80
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เล่นกับคาถาน้ำ เฮ้ยหลังเข้า นี่มีตัวอยากลอง แล้วลงไปไหนล่ะนะ ไม่มายิงกัน
Nope.
สังเกตเป้ากลางจอมันเป็นเหมือนกับเขี้ยวฉลามด้วยนะครับสองข้าง
ขอของหน่อย
ก็คือถ้าเราเก็บคาถานี้อยู่มันจะเป็นเป้าแบบนี้ ใช่ไหม ใครมาต่ออีกแล้วไอตัวเมื่อกี้แน่นอน รอพี่แป๊บหนึ่งไอ้น้อง
วิชากระสุนฉลามวารี
รู้จักหรือเปล่ากระสุนฉลามวาลี ยิงทะลุไอวอล โคตรตึงโคตรเท่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โคตรโกง คือคาถาน้ำมันออกตลอดเวลาเลยใช่ไหมเนี่ยเท่าที่ยิงมาคือมันติดตลอดเลยนะฮะ ตอนแรกผมคิดว่าเวลากดพวก skill กดใช้อะคาถามันจะไม่ออกเฮ้ย ใครเนี่ยยิงเจ็บแต่ว่าอยู่นอกวงไม่ใช่หรอไม่เข้ามาก่อน เติมเลือดก่อนแจ็คกี้ อ๋ออยู่นี่ หลังไอวอ น่าจะใช่นะ
Hello?
ติดต้นไม้ซะด้วย มามอบน้อง แกไม่รอดแน่ มามอบซะเถอะน่าจะรอดยากคนนี้
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
อย่างแกเนี่ยมันต้องเจอคาถาสุดยอด คาถาหูฉลามปานวาลี
ตามน้ำวิชากระสุนฉลามวารี
ขอเม็ดเดียวพอ เม็ดเดียวพอน้อง120เต็มเต็มเน้นเน้น ปืนบ้าอะไรยิงนัดละ120และรัวอีกต่างหากนะฮะ sniper หลบไปเลยจังหวะนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกายไดซูซาโนโอะส่วนตัวผมมองว่าซูซาโนโอะมันออกมาน้อยไปหน่อยนะครับคือมันมีหลายแอนิเมชันน่ะมันเปิดตัวมาเนี่ยมันจะเป็นอีกาบินหมุนวนก่อนนะครับแล้วถึงจะแปลงร่างเป็นซูซาโนโอะแล้วพอใกล้ๆถึงพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นร่างต้นของเรากำลังไล่คาถาแล้วก็มีอีกาพาบินลงมาข้างล่างอีกทีนึงนะฮะก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ประมาณนี้สวยคุ้มพอที่จะเสียเพชรสุ่มกันหรือเปล่านะครับ